กับอิมเป็นอะไรกันอายยอมรักมังรับยไม่รู้อังกรกเป็นอะไรกันกเพื่อนนะแค่เพื่อนเป็นได้แค่พี่น้องนะจ๊ะมีไม่เอาไอ้นี่นจะด่ายยั่เป็โดนบน เขาโดนเขาติดตุ้ตัตุ้งเ้ตบูภาษาเาจ้าไอ้เชื่อ้ไอ้คันม่งขหาพ่อหาหัวเต้ไข้้เฮ้ยอ็งเจอไดมอน์หรอ ไม่กินพมเลยพ่อมขอพุมไหมวอยุม่อกที่นอนทพุทธทำอะโดนโดนร้อยคำีว่าไเิร์ดไอเฟิร์ดโอ้ยอ้ยตายตายไม่ดีสุเลยมงหัวขมัวขกินหัวคอยี่อะไรเนี่ยเดี๋ยวมันแรงไรวะไอวิน ใหญ่มอนแน่เลยอุ้ยหัวแตกอุ้ยไอ้โนไอวอ้โหไอวิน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 โอ้ยสู้ก่อนไอ้วินไอ้วินสู้ก่อนเอ็มมีสี่สิบอุ้ยอัดอุ้ยไอวินเอาดิเเลยพื่อนบออยัดตัวไปเลยโอ้โหแม่งเล่นระเบิดทำไมมันว้าวตาหนึ่งก๊อ